สวัสดียามเย็นครับผม โอ้ย วันนี้มาบุรีรัมย์ครับ ส่งกับข้าวทีมงานเสร็จก็เตลิดมาบุรีรัมย์เลย โอ้ มาหาป๋าหน่อยคิดถึงป๋า ฮะ นี่โซ่สั่งมาไว้ให้ผมหรือเปล่าเนี่ย อะไรนี่ E 100L E 100L ต้องใส่ตัวไหนวะเนี่ย E 100L เดี๋ยวผมดูรู้ว่าใส่รุ่นไหน อ๋อ ใส่ Mark T 120นี่แหละ Mark T 120สวัสดีครับ มีคนอยู่มั้โอ้ ล็อกโซ่อย่างดีเลยเฮ้ย อู้นี่บุงกี้อะไรนี่ ใช่บุงกี้120ที่เราใส่ไหม โอ้ นี่ฟันตัวนี้แหละโย ตัวนี้เลยนี่ ฟันอะ บุงกี้ก็ตัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมพี่ ผมว่าตัวเดียวกันนั่นนี่ ฮะ ใหญ่เท่ากันเลยเนาะ นี่ใหญ่เท่ากันเลยนี่ ใช่แหละตัวนี้แหละ สีนี้เลย ตัวนี้แหละบุ้งกีที่เจ้า สมพงษ์ใส่นี่ ถ้าหูตัวนี้มันทำให้ใหญ่ๆหน่อยกว้างหน่อยน่าจะดีนะ เนี่ยหูฝั่งเนี้ย ทำให้มันกว้างเท่าฝั่งเนี้ย หน้าเนี้ยมันจะได้เยอะหน่อยนี่หน้าเนี้ย ฮะ โอ้มาแล้ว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  อะไรเนี่ย รถรุ่นอะไรเนี่ย โอ้ อนุรักษ์ของเก่า <laughs> เดี๋ยวจะโบกเกทำสีใหม่นี่ อะไรเนี่ยซิลิก้า รวยจนน่าจะซื้อรถใหม่ได้แล้ว รวยระดับ100 ล้าน สวัสดีครับ รวยระดับ100 ล้านน่าจะซื้อรถใหม่ได้แล้วป๋า ฮะ
ซื้อมาจอดเนี่ย
ทำสีใหม่ไปเนี่ย
นี่เดี๋ยว
ฮะเอาสีอะไร
สีนี่แหละ
ทำใหม่ได้แล้วอู้ขับเท่ๆหน่อย
นี่เดี๋ยวจะซื้อไอ้คันนี้
ฮะ
โคโยตี้ไป
ไหน
ทัสซี
แท็กซี่ เบนซ์เหรอ
บีเอ็ม
BM เอามาวันไหน บอกผมด้วยนะ
ไม่มี ไม่ว่างไปเอาเดี๋ยวจะให้
โอ้ยบอกผมด้วยผมจะ
มันมาส่งทาง รถขน
มาดูหน่อย อะไรอะ BM อะไรนะ
เอาไอ้ที่มันไปพาโคโยตี้ไปชนคนตายเนี่ย
อ๋อ ไอเปิดประทุนนั่นนะ
ไหนวะ
นี่ฟันตัวเดียวกันตัวนั้นเลยนี่
ไหน
ไอ้ผู้กี้ที่ป๋าเอามาใหม่เนี่ย
ไม่ใช
นี่่ใช่ตัวเดียวกันนั่นแหละฟันแบบนั้นแหละ
ไม่ใช่ไอ้นี่ของโคมาสุเนี่ยมันตัวนั้นมันเป็นของแคป
ฮะ ไหนนั่นน่ะตัวเดียวกันนั่นแหละ เดียวกันเลยแหละชัวร์
อ๋อใช่ใช่
นั่น
ถ้ารูนี่ใช่
ทำไมมันเล็กจังเลยฟันน่ะ
ก็มันใส่อย่างนี้แหละมัน save ต้นทุนมัน
อ๋อ
ถ้าใส่ตัวใหญ่มันจะแพง
อ๋อ
มันก็เลย กดราคาลงให้
อันนี้ตัวละกี่บาทล่ะ นี่ตัวใหญ่นี่
เนี่ย28,000อันนี้ 29,000อันนี้140 อันนี้ของ120
ไม่ ไหน ไหน 140
87 นี่
กว้างเท่าไหร่น่ะ
90
อีรถผมก็ใส่อันนี้แหละ
อ้าว
120อ่ะ
มันก็เกินตัวมันเลย
เกินตัวไหม
เกินแต่มันก็ตักได้ก็โอเคแต่ใหญ่หลายมันก็ หลุดกระโดดเลย
ส่วนพ่อแต่ปั๊มพังเลย
ใช่ อ้าวก็มันโหลดแล้วมันต้านแล้ว มันใหญ่เกิน
อันนี้ตัวร้อยเหรอ120 มันกว้างเท่าไหร่นี่สเต็ป
120 80
อ๋อสเปค120 80เองเนาะ
80
ถ้า 90 นี่ใหญ่
ที่มันใส่แค่สี่ฟันแต่เอาฟันใหญ่ใส่ ไอ้เนี่ย200
อ๋อ
เป็น200
ไปดูฟันไป
เอาแบบธรรมดานี่
มี แถบธรรมดาแบบนี้เลยเอาแบบนั้นเลย
โอเค ห้าตัวเลย
ครับ
อันนี้ PC 100 PC 100
เฮ้100เหรอ
ใช่
โคมาสุเหรอ
ใช่ PC 100เนี่ย
โคมาสุ ไหนไปดูหน่อยดิ โอ้โทรศัพท์ผมมืดแท้ เออเปิดไฟหน่อยโอ้ย โอ้ อย่างเล็กเลยตัวเนี้ย เล็ก
อะไรเนี่ย
นั่นแหละเฮ้ยทำไม
จะเอา RC ไหมหรือจะเอา
รูมันใหญ่แท้
นี่
รูข้างมันอะ
นี่
เออ
ก็เหมือนกันเลย
เฮ้ยป๋านี่มีสลักมันด้วย
ใหญ่ไปหรือเปล่า
มีสลักมัน
ไม่เกี่ยวหรอก
รูมันใหญ่ไป
เดี๋ยว
ก็ถูกแล้ว
เออเอาธรรมดาตัวนั้นอ่ะ
นะ
สลูมันไม่เกี่ยวมันแค่สลักล็อกเฉยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวรู้
เกี่ยว โอ้ไม่เกี่ยวรูกว้างเท่ากันแค่สลักมันยัด
เออเออเออ
สลักมันเดิมอยู่แล้ว
ใช่ 20x 201
แต่รูมันใหญ่มันใหญ่เกินนะใหญ่โพดนี่
นี่ต้อง 201 นี่นี่นี่
ฮะ
อันนี้มันเท่ากับ
เฮ้ย
PC 60 เลย
ใช่เหรอ
นี่
มันจะเข้าไหมเนี่ย
เอ้าเป็นไรบอกเข้าล่ะ
เหงือกมันจะเข้าไหมนี่
นี่
เออเอาใส่เลย
นี่
ฮะ
เข้า
หลวม
เอ้ามันก็ต้องหลวมหน่อยแล้วเนี่ย
ไม่อันนี้มันใหญ่กว่า เนี่ยดูก็รู้แล้วนี่
ก็ 201ก็ถูกแล้วไงแล้วถ้าไอ้นี่มันเล็กเหรอ
เนี่ยพอดีนี่ตัวนี้เลย
เนี่ย
ตัวนี้พอดีป่ะนี่
ไหน
นี่ นั่นแหละ
หลวมโคกเลย
หลวมอันนี้เราก็เริ่มหลวมอยู่เลย
หลวมใช
อ๋อใช่ ถ้างั้น
่
ถ้างั้น PC 100ถูกแล้ว
ใช่ไหม
ใช่นี่ไง
เออ ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยยังฟิตเลยอันนี้
เอามันติดดิน มันติดดินหรือเปล่านั่นติดดิน
อืม อืม
เออ
อันนี้เนี่ยจะเอา RC นี่ไหม เนี่ยหรือจะเอาแบบ
เอาแบบแบน ไม่เอาแบบนี้ นั่นนะแบบแบนนั่นนะนั่นนะ
201 20x
อันนี้มัน PC 100ตัวไหนนี่ ฮะ ใช่ป่ะ
รุ่น3
รุ่น3
รุ่น1รุ่น2มันตัวใหญ่เฮ้ย
โคมาสุ
มันมีรุ่น120มันก็ตัวใหญ่ก็มี
ดูรถเกิดมันก็หาย
อืม
เออตัวนั้นแหละ ได้ไหม
ได้
นี่แหละ
20x
ผมว่าเอาน็อตไปใส่ดีกว่ามั้ง
ใช่เดี๋ยวเอาน็อตตัวก่อน
เนาะ เออ อันนี้หลุดหายแน่นอน ไม่อยู่หรอก
รู้สึกเลย
เอาน็อตไปเลยดีกว่า
20x 70
เฮ้ โอ้ เอาฟันไป เอาน็อตด้วยเอาพี่เอาน็อตดีกว่าชัวร์กว่าเอา อันนี้ไม่เอาหรอกหลุดหายแท้ เนาะ <coughs> ทำไมรูข้างมันใหญ่จังวะ รูข้าง
ไม่เกี่ยวหรอก
อ๋อนี่รูมันเท่าตัวนี้นี่เท่าบูทนี่แหละน็อต
ไม่เกี่ยวหรอก
เอาน็อตใหญ่เท่าบูทนี่ เอาขาดอีกตัวหนึ่ง จะบอกนะว่าหมด
อืม นี่เอาน็อต5 หุน6 หุน
ป้าทำไมมันหมดเร็วแล้วเนี่ยถึงแค่ตรงนี้คือหมดเลยนะเนี่ย
นี่เปลี่ยนปุกกีใหม่ใช่ไหมเอาปุกกีตัวนี้ใส่ใช่ไหม
กี่ใหม่ใช่ เขาซื้อมาผมไม่ได้ซื้อหรอก
นี่ซื้อมาด้วยเนี่ย
ก็
เศษ
งั้น
ใช่ตัวนี้เหรอป๋าป๋า นี่เหรอนี่ ตัวนี้ใช้ได้ไหมนี่ ได้ไหม
นี่คนละเหงือกกันอันนี้มันเหงือกของแคทนี่แหละตัวที่ใส่กับโกเบไอตัวล่าสุดนี่แหละเนี่ย
เหรอ
เนี่ย
อันนี้ล่ะ นี่อะไร
เหมือนกัน อันนี้เป็นนี่ไอ อันนี้เหล็กฟอสเนี่ย
ฟอส
เหล็กฟอสเหล็กแข็ง
เหล็กฟอส อ่ะน็อตน็อตป๋าน็อตน็อต
ได้
นี่ดีมันเป็นตัวนี้ดี
6 หุนแหละ มันต้องเอา6 ขุนยัดเนี่ย
ฮะ
6 ขุนมันจะแข็งได้ น็อต6 ขุนได้อยู่
อันนี้อะไร เอออันนี้มาเทียบดูนี่ นี่ต้องใหญ่เท่าตัวนี้เลยเท่าบูทนี่เนาะ เท่าบูทเนี่ย นี่อะไร ป้าเนี่ยอะไรนี่อะไร
ใช่ใช่ รางไอ้รถเกต
อ๋อ
รถเกตเยอะเดี๋ยวนี้งานเขาเยอะ ทำถนนเยอะบุรีรัมย์
ใช่ตัวนี้ไหม ทำไมมันเข้าไม่สุดนะ
เออมันคนละโรงงานกันเนี่ย
ฮะ
มันคนละโรงงานกันอย่างเงี้ยเหรอ นี่แหละเอาตัวมาลองดูลองสวมเนี่ยมันสนิท เล็บออกไปแล้ว ออกไหม
เล็บไหน ก็ตัวนี้แหละ
ก็ตัวนี้แหละเออใช่
ก็เหมือนกันนี่แหละเอามาทำไม
เดี๋ยวไม่เอาตัวเก่ามาด้วย
ตัวเก่าถือเมื่อกี้ไงพี่โอ เอาตัวเก่านั่นละ
ตัวเก่ามาด้วยมันจะสนิทไหม มันบางทีมันคนละโรงงานมันทำจะผิดกันนิดๆหน่อย
เอาตัวเก่าเอาตัวเก่าถือเมื่อกี้อะ
มันจะยากไม่ค่อยลง เนี่ย เอาตัวเก่าด้วยตัวเก่ามันจะสนิทตัวเก่า ตัวเก่าตัวเก่าด้วย
ตัวเก่าอีก
เนี่ยมันก็ยังเหลื่อมอยู่นิดๆ แต่มันก็ได้อยู่เนี่ย หกขุนยัดเดี๋ยว
มานี่มีเงินเก็บอยู่กี่ล้านแล้ว
นี่ดิ
ฮะ
นี่
เฮ้นี่
นี่ตัวแดง
นี่
อีหลีเด้
ร้านไม่เคยปิด
ก็อย่างนั้นแหละ
มีหนี้อยู่บ่
ตัวแดงครับ
ฮะ
ตัวแดง
อะไรตัวแดง
ตัวแดง ก็ตัวแดงคือโอวงเงิน ตัวแดงก็เสียดอกอะครับ นี่อย่าง
<coughs> เข้าไหมเนี่ย
เนี่ยถ้าเข้าก็เป๊ะเลย
ห่วย เอาอะไรมาเคาะดูดิ
มันต้อง ถ้าเข้าแล้วเปี้ยนะพอเนี่ย6 หุนถ้า5 หุนมันจะหลวม สลักมันเล็กไว้
นี่ต้องวัดตัวนี้นี่เวอร์เนียมาวั
รู้แล้วรู้แล้ว
ดตัวนี้
เนี่ย
เอา
แต่ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนี่ถ้าอย่างงี้เข้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างงี้เข้าได้อยู่แล้ว ถ้าอย่างเงี้ยเข้าได้อยู่แล้วเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ย เห็นไหม
เหมือนกันหมด
เอออันนี้เข้าลึกกว่าอีกนะ ได้เยอะนั่นเข้า
เอาแต่น็อตให้มันใหญ่เท่าได้นะ
ก็น็อตมาเข้านี่ได้อยู่แล้ว
น็อตเนี่ย อืม
นี่ไง
อืม
ถ้า5 หุนจะหลวมเลย เนี่ยนี่เรา6 หุน เออนี่แหละ มันต้องฟิตอันนี้ฟิตอยู่แล้วไง
อืม
เพราะมันจะล็อก
นี่ต้องตีเข้า
มันจะล็อกกับตัวนี้
ตัวนี้ต้องตีเข้าใช่
เออก็ถูกแล้วมันจะใช้6 หุนนี่แหละถูกแล้ว
ยาวขนาดนี้เลยเหรอ
ได้ ก็ร้อยนี่ก็โผล่มา ก็ได้อยู่แล้ว
เออ
เออ
สั้นกว่านี้ไม่ได้เหรอ
เออสั้นกว่าโผล่ไม่โผล่เนี่ย ขนาดนี้แหละ
น็อต 5 ตัว
ได้อยู่
เฮ้ยผมมีอยู่เนี่ย
6 หุนนะ
น็อตผมมีอยู่
เออมีก็ไม่ต้องเอา
มีอยู่ป๋า ผมว่าผมมีอยู่นะตัวเนี้ย
เออก็แล้วแต่แล้ว เดี๋ยวเอาไปไม่มีวิ่งไม่
มีนะพี่
ไม่รู้พี่แล้ว
ผมว่ามีอยู่นะอยู่ในถุงอ่ะ
มีสองตัวเองเดี๋ยวมีอะไร
มีอยู่มีอยู่มีหลายตัวอยู่ผมซื้อมาจากนี่แหละ ผมจำได้
เดี๋ยวใส่ก็ไม่ได้ก็แล้วแต่นะ
ผมจำได้ มี
ใช่แสดงว่ามันเอาโรงงานนี่แหละโรงงานไอ้ตัวนั้นแหละ
ครับ
บุ้งกีโกเบ90ก็คือใส่140นั่นแหละ
เอาแต่ฟัน
นะโอเคกี่ตัว5 ตัว
ตัวไหน
เออเหมือนกันแหละ
เอาอีกตัวหนึ่งนี่พี่
นี่นี่เรา
นี่ เนี่ย
ตัวหนึ่งก็เกินนะเนาะ
เอาเกินบ่เอาปลาแถมตัว
เออ
<laughs> โอลิงนี่กล่องนี่ชุดเท่าไหร่ในปลา เนี่ย
นี่กล่องโอลิงไวตัน
เอาไปใส่ โอ้ยตัวนี้แหละ ใส่ ZX ไม่หาของ ZX ไม่มีเลย ของ ZX มันบางใช่ไหม
ก็
อันนี้ใช้ไม่ได้
ไม่ได้
ฮะ
ไอตัวบางส่วนมากมันจะใส่พวกหัวสายพวกอะไร
หัวสายอ่ะอันนี้ใส่หัวสายได้ไหม
หัวสาย ไม่ได้
ไม่ได้ป่ะ
มันอ้วนกว่า
อ๋อ
มันปิ้นหมดทุกหัวสายทุกยี่ห้อไม่ได้เลยพวก
แล้วเราต้องเอาตัวไหนล่ะ
หัวทุกอย่าง ก็เอาตัวเฉพาะมัน
หัวสายอ่ะ บ่
แต่นี่มันแบบทั่วๆไปไง
อืม
แบบทีซีเมซินครอบจักรวาล
อืม
เป็นแฝดพี่น้องตื่นมาตื่นแม่งคว้าได้ก็ยัดไปกัน อ้าวมันอย่างนั้นเลย แฝดพี่น้อง ครอบจักรวาลไงเอ้า
นี่
เผื่อ มันได้ก็จบถ้าไม่ได้ก็ต้องรอแหละถ้าไปใส่หัวสายไม่ได้
นี่
เพราะลิงหัวสายมันจะต้องพอดี หนาหนาก็ไม่อยู่
เมื่อกี้ไปไหนมาครับ
ร้อน
อยู่บ้าน เอาอะไรลูกน้องไปไหนไม่เห็นมีเลย
ออกไปเดี๋ยวมึงมาหาที่ข้าว
นี่ครับ
เนี่ยวันนี้ขายโซ่ให้ลูกค้าสุรินทร์มาเจ้าหนึ่ง
ใคร สนใจอะไรแมคโครก็ มาได้ครับอยู่บุรีรัมย์ครับเปิดทุกวัน อัดสายไฮดรอลิก
เน้น
อายุ
เน้นฝีมือ
ฝีมือประสบการณ์40 กว่าปีครับ ไม่หยุดครับเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
เรียกหมด
แกบอกว่ายิ่งกว่าเซเว่นอีก
แต่เวียดยังยอมแพ้
สงกรานต์ปีมงปีใหม่นี่ไม่หยุดครับ
ไม่เล่น
เปิดตลอด
ตลอดมาเลย กล้ามา
เย็นๆก็มานะร้านปิดก็ถ้ามีเบอร์ก็โทรหาได้
ได้เลย
ใช่ไหมป๋า นี่แหละสุดยอดเลย ลูกค้าประทับใจครับ โอ้นี่มีลูกค้ามาจากสุรินทร์ก็มีมาเนาะ
มาเอาโซ่ไป
โอ้
สั่งโซ่ วิ่งจากสุรินทร์ไปถามก็แล้วบอกไม่ไหวสุรินทร์มัน
ครับ สุดจัดเลยครับ
แพงโพด
ป๋าเกกันเองครับคุยง่าย
แพงโพด
อันนี้ผมมาเอาฟันนี่ผมยัง ชวนแกคุยนี่อาจจะลืมเอาเงินกับผมก็ได้นะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ร้านก็อยู่ที่นี่ครับ เส้นอะไรนะป๋านี่ นางรอง
เส้นนางรองใกล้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 กับทวีกิจนี่แหละ
นางรองนะครับ ใกล้ๆกับทวีกิจข้างหน้านี้ไปทวีกิจครับ
ถึงก่อนทวี
สังเกตง่ายๆเลยครับ
100 200 เมตร
ฝั่งนู้นมาจากนางรองครับแยกไฟแดงอยู่เนี่ยอยู่ใต้ป้ายเนี่ยง่ายๆเลย อยู่ใต้ป้ายโฮมมาร์ทครับ ป้ายโฮมมาร์ทนี่เลยครับ ง่ายๆสังเกตดูเลยครับ นี่ร้านแกก็ร้านเล็กๆแต่ว่า ของนี่เต็มร้านเลยครับไม่มีที่จะไว้
ไม่เรียกแล้ว
คลิปนี้ก็ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับผม